ตรงนี้ดูอีกมุมนึง อีกมุมนึงเนี่ย มุมนี้มีแดดส่องเข้ามา แดดส่องเข้ามาบางท่านบอกว่ากระทบไหม ผมตอบไปเลยว่า ถ้าเป็นเกรดดีๆหน่อย ไม่ค่อยกระทบ เป็นคลิกล็อกกระทบน้อย แต่ถ้าเป็นกระเบื้องยางที่ทากาว โอ้โห พระเจ้าจอร์จผมบอกให้เลยว่าใช้กาวอะไรก็แล้วแต่นะนะครับ สักพักหนึ่งนะมันโดนแดดทั้งวันนะ ไอ้กระเบื้องยางที่ทากาวเนี่ย กระเบื้องยางมันจะเป็นยางจริงอะแล้วมันก็มันสามารถหักได้อะแต่มันไม่หักอะมันยืดหยุ่นอะพอมันโดนแดดนานๆอะเหมือนคุณเอาพลาสติกไว้กลางแดดอะเมื่อแช่แดดนานๆจากพลาสติกตรงๆอะมันก็งอ มันก็ม้วน สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบ้านเจ้าพระยา นนทบุรี ราชพฤกษ์หลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ หลังนี้นะครับท่านเจ้าของบ้าน renovate ก็คือทั้งหลังเลยนะครับ ทั้งหลังหมายความว่ารื้อข้างในใหม่หมด ทาสีใหม่หมดนะครับ แต่ข้างในเนี่ยอาจจะเหลือแค่พื้นกระเบื้องอย่างเดียวนะ นอกนั้นคือทำเกือบหมดเลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นฝ้า ห้องน้ำพื้นชั้นสอง spc หรือจะเป็นต่อเติมห้องชั้นสอง ออกมาจากระเบียงก็คือด้านบน แล้วก็ต่อเติมหน้าบ้านต่อเติมหลังบ้านนะครับ ซึ่งหลังนี้คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะว่าอยู่ในทำเลที่ค่อนข้างดี ถ้าคุณจะหาทาวน์โฮมแบบนี้นะครับ ด้วยเนื้อที่ประมาณนะฮะจากสายตาผมเนี่ยน่าจะเกือบเกือบสามสิบตารางวาเนี่ยในราคาล้านกว่าบาทอย่างเงี้ยสมมุติหายากนะ แต่ก่อนผมคิดว่าเขาขายแล้วจะประมาณล้านกว่าบาทอะไม่น่าจะเกินสองล้านโดยประมาณนะดูจากอายุแล้วดูจากพศแล้วก็ราคาสมัยนั้นแล้วนะครับ ทีนี้เวลาคุณหาซื้อบ้านแบบนี้แล้วเนี่ยคุณเอามา renovate เนี่ยจริงๆแล้วค่า renovate เนี่ยมันอาจจะแบบระดับหนึ่งอะแต่ถ้าคุณได้ประเมินตั้งแต่วันแรกๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเนี่ยซื้อบ้านเขาประกาศขายยกตัวอย่างนะ ขายอยู่สักล้านห้าแบบโทรมๆเลยโทรมๆเลย แล้วค่า renovate เนี่ยถ้าคุณไม่เขาเรียกว่าอะไรคุณไม่มีประสบการณ์ คุณไม่รู้ราคา คุณสามารถให้เราเนี่ยมาสำรวจหน้างานได้นะ ค่าสำรวจหน้างานเนี่ยจะเริ่มต้นแค่ สองพัน บาทเองนะครับ เราจะดูให้หมดอะตั้งแต่หน้าบ้านหลังบ้านในบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ดูหมดเลยแนะนำหมดเลยแล้วก็ทำใบเสนอราคามาให้เนาะเมื่อคุณรู้ราคาแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้ต้นทุนเกือบทั้งหมดแล้ว แล้วคุณค่อยซื้อ สมมุติว่า renovate อ่ะถ้าตีไปแบบกลมๆ สมมุตินะ สักล้านหนึ่งอะทำหมดเลยล้านหนึ่งตีราคาซื้อล้านห้ารวมเป็นสองล้านห้าถ้าคุณจะหาบ้านในทำเลแบบนี้พื้นที่เกือบเกือบสามสิบตารางวาสองล้านห้าผมว่าทาวน์โฮมแบบนี้หายากเดี๋ยวนี้สามล้านบวกหมดนะครับแต่ก็ต้องอีกอ่ะก็คือถ้าคุณแบบไม่ได้ชอบแบบส่วนกลางไม่ได้ชอบไปว่ายน้ำไม่ได้ชอบให้รปภตะเบะสวัสดีครับแล้วก็เปิดไม้กระดกคุณเลือกหมู่บ้านแบบนี้ก็ได้หมู่บ้านแบบนี้ค่าส่วนกลางไม่ต้องเสียเสียแต่ค่าเก็บขยะของอบตเดือนหนึ่งยี่สิบบาทสมมุตินะและถนนหนทางนะถนนมันไม่ดีนู่นนี่นั่นอบตมาแก้มาเปลี่ยนให้ได้นะครับแต่ถ้าคุณอยู่ในหมู่บ้านคุณจะต้องระดมเงินคนในหมู่บ้านเนี่ยมาเพื่อที่จะเอามาซ่อมเองนะครับอย่างเงี้ยรถไอติมไผ่ทองเขาก็มาขายได้นะกองแกงกองแกงกองแกงเห็นไหม <laughs> แซวพี่เขาคืออย่างนี้สิ่งที่ผมบอกว่ารถไอติมกับข้าวไหมครับกับข้าวขับมาที่หน้าบ้านคุณได้ถ้าคุณชอบสไตล์แบบลูกทุ่งลูกทุ่งแบบเนี้ยกันเองกันเองแบบเนี้ยก็ได้แต่ถ้าคุณชอบ private เก็บตัวอยากให้บ้านปลอดภัยซื้อในหมู่บ้านดีกว่านะครับอ่ะที่พูดมาหมดนี้ <laughs> ก็ต้องบอกว่าอยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าบางบางคนนะครับหรือบางท่านกำลังหาซื้อบ้านอยู่คอมเมนต์มาถามเยอะแล้วก็ inbox มาถามเยอะว่าคุณโบ๊ทแนะนำหน่อยคือคุณโบ๊ทไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไม่ใช่ขอโทษคุณโบ๊ทไม่ได้ตอบ ไลน์ ไม่ได้ตอบ Facebook จะมีพนักงานแอดมินเป็นคนตอบนะฮะบางทีแอดมินเขาก็รู้รู้บ้างตามที่ดูคลิปของผมนี่แหละว่าผมก็ให้แอดมินดูคลิปของผมด้วยเผื่อลูกค้าถามจะได้ตอบถูกทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกงี้ก่อนว่าทีมงานที่ผมอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะคอย service ลูกค้านะครับก็มีความรู้พอสมควรเลยแต่ถ้าถ้าทำเลไหนอะไรยังไงผมว่ามันขึ้นอยู่กับบุคคลเป็นปัจเจกละกันนะครับว่าชอบทำเลนี้ราคานี้โอเคไหมจริงๆคุณต้องทำการบ้านอีกเยอะเวลาคุณจะซื้อบ้านนะครับวันนี้ผมก็จะพามาให้คุณทำการบ้านเหมือนกันการบ้านในที่นี้คือคุณรู้ไว้คุณจะได้ไม่ต้องเสียเงินบานปลายนะครับบางท่านอยากปูกระเบื้อง spc บางท่านนะชอบ spc ชอบแบบมูจิลายไม้ลายก้างปลานะครับพื้นแบบไม้ไม้ไม้เทียมมินิมอลอะไรประมาณนี้นะครับก็ปูทั้งหลังเลยปูทั้งข้างล่างปูทั้งข้างบนนะฮะห้องนอนห้องน้ำเอ้ยห้องน้ำไม่แนะนำให้ปูปูไม่ได้เพราะมันโดนน้ำบางท่านบอกว่าห้องครัวก็ปูเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้มาล้างห้องครัวหรอกแต่หนูอยากได้มูจิปูห้องครัวด้วยนะฮะอันนั้นก็เสี่ยงเหมือนกันนะหรือบางท่านบอกว่าอยากปูหน้าบ้านด้วยเป็นมูจิหน้าบ้านเลยคือในบ้านคนผ่านไปผ่านมาไม่เห็นปูหน้าบ้านด้วยมันมีข้อเสียนะอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าทำเด็ดขาดปูหน้าบ้านนี้ก็คือไม่ได้หมายความว่าปูให้รถมาเหยียบนะก็คือปูออกมาสักเมตรนึงตรงนี้แล้วนอกนั้นก็จอดรถได้แต่ตรงนั้นเนี่ยก็อยากจะเอาไว้วางของอยากให้เป็นไม้ไม้มูจิจริงๆแล้วถ้าเป็นภายนอกที่โดนน้ำโดนฝนมีโอกาสที่จะโดนละอองน้ำโดนความชื้นผมแนะนำให้ใช้กระเบื้องที่เป็นกระเบื้องดินเผากระเบื้องแกรนิโต้กระเบื้องพอร์ตเลนเอาว่าเป็นกระเบื้องจริงๆอ่ะดีกว่าอย่าไปเอากระเบื้องยาง spc มาปูไม่งั้นคุณก็ต้องรื้อแล้วก็ต้องแก้งานเสียเงินไม่รู้จบนะครับทีนี้ ข้างนอกเนี่ย ถ้าปู spc เลยมันมีโอกาสที่จะเสี่ยงเรื่องของฝนตกเรื่องของความชื้นดินฟ้าอากาศผมไม่แนะนำเด็ดขาดนะครับย้ำนะไม่แนะนำแต่ถ้าคุณถามผมว่ามาปูข้างในบ้านชั้นหนึ่งได้ไหมนะฮะก็ต้องบอกงี้ก่อนว่าเจ้ากระเบื้องยางเนี่ยถ้าคุณจะปูชั้นหนึ่งในงานรีโนเวทบ้านคุณจะต้องระวังอะไร กระเบื้องชั้นหนึ่งสิ่งที่เขาเอ่อที่เขาเจอกันบ่อยๆแล้วกันเรื่องของความชื้นเพราะว่าบ้านสมัยเก่าเนี่ยเวลาเขาสร้างบ้านเนาะบางอ่าบางโครงการก็ใช้แผ่นสำเร็จนะครับแล้วก็เทพื้นไปเลยซึ่งเจ้าแผ่นสำเร็จเนี่ยนะครับจะเป็นแผ่นปูนยาวๆแล้วก็วางอยู่บนคานบ้านเช่นบ้านคุณน่ะกว้างสี่เมตรเขาก็จะแผ่นสำเร็จสี่เมตรมาวางไว้บนคานฝั่งนี้มาวางไว้บนคานฝั่งนี้ส่วนใต้แผ่นสำเร็จเนี่ยมันก็จะเป็นดินที่เขาทำการถมเอาไว้หรือบางที่มันอาจจะโล่งๆเป็นโพรงเลยก็ได้ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นดินถมหรือโล่งๆเป็นโพรงมันเกิดความชื้นใต้แผ่นสำเร็จ นะฮะความชื้นมันก็จะซึมขึ้นมาที่พื้นซีเมนต์ที่คุณเทไว้ชั้นหนึ่งเวลาคุณวางแผ่นสำเร็จเสร็จเนี่ยเขาจะเทท็อปปิ้งอีกประมาณสักเจ็ดเซนได้ ห้าถึงเจ็ด เซนอะเต็มที่สิบเซนนะครับเทท็อปปิ้งอีกเพื่อที่จะให้พื้นมันระดับเสมอกันเนาะทีนี้ความชื้นข้างล่างเนี่ยมันก็จะระเหยขึ้นมาที่ซีเมนต์ที่คุณเทเอาไว้นะครับโดนแผ่นสำเร็จโดนท็อปปิ้งที่คุณเทเสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยถ้าคุณปูกระเบื้องยางทับลงไปที่กระเบื้องพวกนี้เลยอะนะครับความชื้นก็จะระเหยที่กระเบื้องขึ้นมาแล้วก็มาติดที่กระเบื้องยางพอกระเบื้องยางเสร็จมันระเหยไม่ได้เพราะกระเบื้องยางมันทำจากวัสดุที่ มันไม่สามารถระเหยน้ำได้อะแต่อย่างกระเบื้องพวกนี้ ถ้าคุณเอามือไปจับนะอ่ะคุณเอามือไปจับเนี้ยมันจะเย็นๆจริงๆมันจะเย็นๆหมดนะเนี่ยเย็นๆหมดเลยนะฮะ ความชื้นเนี่ย ผมขอเดาแล้วกันผมคิดว่าเวลามันระเหยขึ้นมาเนี่ยมันสามารถคลายความชื้นหรือแบบกระจายออกได้อะมันไม่ทำให้กระเบื้องระเบิดขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยกระเบื้องพวกเป็นกระเบื้องเป็นกระเบื้องจริงๆอย่างเงี้ยนะฮะเขาจึงเหมาะกับการปูชั้นล่างสังเกตนะเวลาบ้านเดี่ยวเวลาคุณไปซื้อหรือทาวน์โฮมก็แล้วแต่นะทาวน์โฮมตั้งแต่ล้านหนึ่งเลยจนถึงบ้านเดี่ยวสิบล้านเนี่ย ส่วนมากแล้วเขาจะปูกระเบื้องที่ชั้นหนึ่งน้อยมากเลยที่เขาจะเอา spc เนี่ยหรือกระเบื้องยาง spc คลิกล็อกเนี่ยมาปูชั้นหนึ่งน้อยโครงการมากๆผมแทบโอ้โหไปเอาไปสักยี่สิบ สามสิบอะเจอสักหนึ่งโครงการอะไรประมาณนี้นะครับคือถือว่าน้อยมากนะฮะดังนั้นชั้นหนึ่งเขาจึงนิยมใช้เป็นกระเบื้องจริงๆไม่ว่าจะเป็นพอร์ตเลนดินเผาแกรนิโต้ที่มันเป็นกระเบื้องจริงเขาปูชั้นหนึ่ง โครงการจัดสรรเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรเขาขายเป็นร้อยๆเป็นพันๆหลังเนี่ยเขาคิดมาแล้วนะฮะว่าควรชั้นหนึ่งควรใช้อะไรดังนั้น ใครที่ลูกค้าที่มาถามว่าชั้นหนึ่งอยากปู spc ได้ไหมตอบให้เลยว่าได้ แต่คุณจะต้องถามกับผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายว่า เวลาน้ำมันระเหยขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดปัญหาไหมถ้ามันเกิดปัญหาจะแก้ยังไง นะครับเนาะบางที่เขาก็ใช้โฟมปูเลยเขาบอกว่าโฟมเนี่ยจะทำให้น้ำไม่ระเหยผ่านโฟมเออก็จริงแต่ถ้ามันมากๆอ่ะแล้วมันไปขังที่โฟมอ่ะแล้วเวลาเหยียบขออนุญาตใช้เท้าเหยียบมันจะแจ๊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 ะมันจะแบบแฉะๆผมก็เคยเจอนะนะครับก็คือไปรื้อออกอ่ะแล้วก็เห็นเลยว่าโอ้โหเชื้อราเต็มเลยข้างล่างนะครับเวลาน้ำหายไปเชื้อรายังอยู่อะไรประมาณนี้เป็นคราบเลยก็มีนะดังนั้นบางที่เขาบอกใช้โฟมปูนะครับแล้วก็ปูทับลงไปจะช่วยได้อันนี้ก็ ยังยังไม่กล้าตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าได้จริงๆไหมนะครับเราไปหาข้อมูลเพิ่มเอาหรือบางที่เขาก็บอกว่ากลิ้งสีไปเลยสีอะคริลิกนะฮะบางที่บอกอีพ็อกซี่เลยผมว่าโอ้โหถ้ามันจะต้องทำขนาดนั้นนะ ไปซื้อกระเบื้องดีๆแพงๆมาปูก็ได้เหมือนกันนะไม่ต้องแบบไปเสี่ยงขนาดนั้นนะครับหรือใครมีหรือใครที่ดูคลิปนี้แล้วมีนวัตกรรมที่ดีกว่านี้ก็ลองเสนอมาได้นะครับอ่ะต่อไปผมจะพาไปดูชั้นสองว่าปูกระเบื้อง เอส พี ซี ได้ไหมนะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงตามมาครับ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาบริเวณชั้นสองแล้วซึ่งชั้นสองเนี่ยปูกระเบื้องยาง เอส พี ซี หมดเลยคุณผู้ชมใช้คำว่าหมดเลยนะก็คือยกเว้นห้องน้ำน่ะห้องน้ำไม่ได้ใช้กระเบื้องยาง เอส พี ซี ซึ่งมันไม่แนะนำให้ปูในห้องน้ำนะครับย้ำก่อนเนาะทางเดินเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี นะครับปูเป็น ลายก่ออิฐนะครับก็ตรงๆนั่นแหละเนาะในห้องนี้เป็นกระเบื้องยางชนิดเดียวกันแต่ปูเป็นลายก้างปลานะครับอันนี้เป็นลายก้างปลา ก็ต้องบอกว่าเจ้าลายก้างปลาเนี่ยนะทั้งหมดเลยนะฮะ ช่างเนี่ยเขาสามารถวาง layout อะไรได้นะครับแต่ลายก้างปลาโอกาส loss ของวัสดุของ material จะเยอะกว่านะใครที่อยากปูลายก้างปลาคุณจะต้องซื้อเพิ่มประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตารางเมตรเท่าเดิมอะเช่นถ้ามัน ร้อยตารางเมตรคุณก็บวกไปอีกสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับเผื่อตัดขอบตัดมุมเพราะว่าตามมุมตามขอบเนี่ยเมื่อปูเป็นลายก้างปลาเนี่ยจะตัดเศษทิ้งเยอะมากผมใช้คำว่าเยอะมากเลยนะดังนั้น ใครที่ปูลายก้างปลาราคาต่อตารางเมตรจะแพงขึ้นมาอีกนะครับต้องบอกอย่างนี้เนาะอ่ะก็ให้ระวังกันไว้ตรงนี้เป็นลายก้างปลาเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี แบบคลิกล็อกเนาะซึ่งกระเบื้องยางปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อในเน็ตหรือซื้อตามเอ่อ Modern Trade นะครับก็ต้องบอกเลยว่าราคาสูสีกันหมดแล้วและคุณภาพผมแนะนำนะอะไรที่เคลมได้อะไรที่รับประกันซื้อนั้นถ้าคุณไปซื้อแบบ no name ไม่รู้อยู่ไหนยังไงส่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรส่ง Shopee Lazada ส่งตามแอปเนี่ยนะครับถ้าเคลมไม่ได้ก็เหนื่อยเพราะว่าพวกนี้เวลาคุณใช้งานเนี่ยมันไม่ได้เหมือนวัสดุเช่นแบบทีวีตู้เย็นคุณใช้ สี่ห้า ปีแล้วคุณทิ้งคุณท่องไว้เลยว่าพื้นพวกนี้จะอยู่บ้านคุณไปเป็นสิบปี ดังนั้นแนะนำซื้อของที่มันราคาสูงขึ้นมาหน่อยเอาราคากลางก็คือตามห้างอ่ะแล้วก็ถามพนักงานว่าเกรดไหนที่มันมีแบบคุณภาพหน่อยบางทีถ้าเกรดต่ำไปเนี่ยมันก็ไม่ work นะครับอันนี้แนะนำจริงๆเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเคาะให้ดู นี่เวลาเคาะต้องบอกว่ามันจะแน่นนะจะแน่นมันจะต่างจากลามิเนตนะฮะถ้าลามิเนตเนี่ยมันจะมีความหนากว่าเวลาเหยียบมันจะนุ่มเท้ากว่าแต่ลามิเนตนี่หนักกว่ากระเบื้องยางอีกนะ คือโดนน้ำไม่ได้เลยคือน้ำหกใส่เนี่ยมันจะซึมไปตามรอยต่ออัตากล้องมาใกล้ๆฮะอันนี้คือรอยต่อเนี่ยรอยต่อเห็นไหมรอยต่อรอยต่อรอยต่อถ้าเป็นลายก้างปลาก็จะเป็นรอยต่ออย่างเงี้ยเป็นเป็นก้างปลาไป ตามรอยต่อเนี่ยน้ำจะเข้าไปซึมแล้วก็ลอดไปใต้แผ่น ถ้าเป็นลามิเนตจบเลยบวมหรือถ้ามันเคยโดนน้ำแล้วนะครับและถ้ามันบวมนิดๆเนี่ยปวกมาเลยปวกกินลามิเนตนะครับแล้วก็ชอบกินมากแต่ปวกยังไม่เคยเห็นปวกกินกระเบื้องยาง เอส พี ซี เขาบอกว่ากระเบื้องยาง เอส พี ซี เนี่ยเขาผลิตจาก พวก วัสดุที่แบบแปลกๆออกไปอะผมไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ stone เอส พี ซี stone เอ่อ poly หรือสักอย่าง ผมผมจำได้ประมาณนี้นะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้คือ มันโดนน้ำเขาบอกว่าเคลมว่าโดนน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับจะโดนน้ำได้ดีกว่าลามิเนตแต่ ถ้าคุณเอาน้ำไปแช่ไว้ผมบอกให้เลยว่าอนาคตก็ไม่รอดเพราะว่าเมื่อน้ำมันซึมไปแล้วมันต้องมันต้องไปต่อมันต้องระเหยถ้ามันมันมีความร้อนหน่อยสมมติว่าถ้าห้องนั้นมันมีความร้อนหน่อย นะครับไอ้น้ำมันจะลอยขึ้นแต่ถ้าน้ำมันไปอยู่ใต้แผ่นแล้วมันลอยขึ้นไม่ได้มันก็ค่อยๆดันแผ่นขึ้นมาแล้วก็ไอ้คลิกล็อกที่มันใส่กันอย่างเงี้ยมันก็จะปิแล้วมันก็จะเผยอก็จะอ้าบ้านใครเคยเจอปัญหาแบบนี้คอมเมนต์มาผมคิดว่าต้องมีบ้างคอมเมนต์มาเถอะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนที่กำลังคิดจะปูกระเบื้องยางและก็เลือกราคาที่ถูกที่สุดแต่ขอให้เป็นกระเบื้องยางสุดท้ายแล้วนะฮะใช้ไปนะมัน มันมันพูดยากอ่ะบ้านคุณอยู่เป็นสิบปีอ่ะคุณกะว่าใช้สองปีสามปีแล้วคุณค่อยว่ากันอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณอยากให้อยู่ไปนานๆก็แนะนำให้เกรดดีๆหน่อยนะฮะมีบางรุ่นมีบางยี่ห้อที่โดนน้ำได้ด้วยนะ อ่ะเดินเข้ามาข้างในฮะ ข้างในนี้คุณผู้ชม ต้องบอกอย่างนี้ว่าพื้นตรงนี้นะครับเป็นพื้นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ทั้งหมดเนาะแล้วเราก็ทำการปูทับนะครับปูทับได้ไหมได้ในกรณีที่พื้นเดิมมันเสมอกันหมดโดยส่วนมากแล้วเนี่ยช่างกระเบื้องยางเขาจะบอกว่าเวลาปูทับเนี่ยเขาจะคิดค่า skim พื้นในกรณีที่มันไม่เท่ากัน skim พื้นคือเขาจะทำการเอาเลเซอร์มายิงแล้วก็ปรับระดับพื้นใหม่แล้วก็เอาซีเมนต์เนี่ยเท ให้พื้นระดับมันเท่ากันตรงนี้ก็จะมีค่า skim พื้นอีกนะครับตรงนี้ก็ฝากเอาไว้พื้นบ้านใครที่มันเผยอมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับสมมุติว่ามันเป็นปาเก้แล้วปาเก้มันบวมมันแตกแนะนำให้รื้อปาเก้ออกให้หมด นะครับแล้วก็ปูกระเบื้องยางดีกว่าอย่าไปปูทับไม่งั้นเดี๋ยวกระเบื้องกระเบื้องปาอ่าโทษครับพื้นไม้ปาเก้เนี่ยเมื่อมันบวมมันปีแล้วเนี่ยโอกาสมันก็จะปีขึ้นมาได้อีกพอมันปีเสร็จคุณไปปูทับกระเบื้องยางจากสวยๆอ่ะมันก็ระเบิดขึ้น ดังนั้นถ้าเป็นพื้น วัสดุที่ทำจากธรรมชาติจริงๆอ่ะฮะปากงปาเก้ไม้อะไรแล้วแต่มันยืดหดตัวได้หรือออกก่อนแล้วค่อยปูแต่ถ้าข้างบนเป็นกระเบื้องเป็นกระเบื้องพื้นอ่ะกระเบื้องดินเผาเซรามิกอะไรก็แล้วแต่ คุณปูทับได้แต่ระหว่างร่องกระเบื้องอ่ะมันจะมีรอยต่อของร่องกระเบื้องเป็นยาแนวเนาะ กระเบื้องยางเนี่ยมันก็จะไม่เรียบเวลาเดินมันอาจจะไม่ smooth เท้าแต่ถ้าคุณรับได้คุณก็ประหยัดเรื่องของไม่ต้อง skim พื้นผิวนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้เพราะว่าบางท่านบอกทำไมต้อง skim พื้นผิวด้วยทำไมต้องเสียเงินเพิ่มด้วยเนาะเพราะว่าเมื่อมันไม่เท่ากันแล้วเนี่ยกระเบื้องยางมันจะเผยอ พอเผยอเสร็จอะไอ้คลิกล็อกที่มันสอดเข้าไปนิดนึงเนี่ยฮะ มันไม่ได้ล็อกกันแบบแน่นเลยนะมันล็อกเพื่อที่จะให้มันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างแผ่นเฉยๆนะครับดังนั้นตรงนี้พื้นจะต้องเรียบต้องเนียน อ่ะตรงนี้ดูอีกมุมนึงอีกมุมนึงเนี่ยมุมนี้มีแดดส่องเข้ามา แดดส่องเข้ามาบางท่านบอกว่ากระทบไหมผมตอบไปเลยว่า ถ้าเป็นเกรดดีๆหน่อยไม่ค่อยกระทบเป็นคลิกล็อกกระทบน้อยแต่ถ้าเป็นกระเบื้องยางที่ทากาว โอ้โหพระเจ้าจอร์จผมบอกให้เลยว่าใช้กาวอะไรก็แล้วแต่นะ นะครับสักพักนึงนะมันโดนแดดทั้งวันนะไอ้กระเบื้องยางที่ทากาวเนี่ยกระเบื้องยางมันจะเป็นยางจริงอะแล้วมันก็มันสามารถหักได้อะแต่มันไม่หักอะมันยืดหยุ่นอะ พอมันโดนแดดนานๆอะเหมือนคุณเอาพลาสติกไว้กลางแดดอะเมื่อแช่แดดนานๆจากพลาสติกตรงๆอะมันก็งอมันก็ม้วน ใครเคยเห็นกระเบื้องยางที่ทากาวแล้วมันใช้ไปนานๆแล้วมันม้วน รอยต่อเนี่ยขอบขอบของแผ่นเนี่ยมันเปิดเปิดเปิดขึ้นมาบ้างมันปีขึ้นมาบ้างเนี่ยนะครับเกิดจากโดนน้ำโดนแดดแล้วก็เกิดจากอายุการใช้งานของเขาด้วยดังนั้นถ้าเป็นที่ทากาวผมไม่แนะนำให้เอามาแช่กับแดดตลอดทั้งวันแช่แช่แบบนี้เสี่ยงเหมือนกันเพราะผมเคยใช้เหมือนกันเคยใช้แบบทากาวตอนนั้นอ่ะเอามาทำออฟฟิศแบบ แบบอยู่หน้าไซต์งานแบบง่ายๆอะไรพวกนี้แล้วก็เอาถูกๆเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เองอะเนาะให้วิศวะอยู่อะไรอยู่ก็ทำให้มันแบบไม่น่าเกลียดจนเกินไปสุดท้ายแล้วมันไม่ทนเราก็เลยเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งติดผ้าม่านได้ก็ติดนะครับเพื่อถนอมพวกนี้ด้วยเนาะเพราะว่า ปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้ามันเกิดปัญหาแล้วแล้วโรงงานเลิกผลิตโอ้โหพระเจ้าคุณจะหาขนาดไซส์เท่าเดิมเอาแค่ขนาดไซส์เท่าเดิมก่อนนะ แล้วความหนาเท่าเดิม หายากมาก และคุณต้องการเฉดสีเหมือนเดิมโทนสีเหมือนเดิมรหัสเหมือนเดิมผมบอกให้เลยว่าถ้าคุณใช้ไปสักสิบปีอ่ะคุณภาวนาได้เลยว่ามันไม่น่าจะมีขายแล้วแหละนะครับดังนั้น อีกเรื่องหนึ่ง เก็บไว้ที่บ้านคุณสักกล่องสองกล่องสแปร์ไว้เผื่อมันชำรุดจะได้ตรงนั้นมาซ่อมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า พวกนี้เมื่อมันเลิกผลิตแล้วหาไม่ได้แล้วเวลาคุณซื้อมาเปลี่ยนต่อให้คุณเจอขนาดกว้างยาวเท่าเดิมใช่ไหมความหนาบางทีไม่เท่ากันด้วยนะผมเคยเจอปัญหานะผมไปรีโนเวทบ้านที่ผมซื้อมาเนี่ยของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับเป็นกระเบื้องยางบ้างแหละเป็นกระเบื้องลามิเนตบ้างแหละไปเจอบางหลัง โครงการเนี่ยขายไปแล้วห้าปีโทรไปถามสำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่ว่าโอ้ยโครงการนี้ปิดไปนานแล้วค่ะไม่มีข้อมูลแล้วไม่รู้ว่ารหัสวัสดุเนี่ยซื้อที่ไหนยังไงโหตามหากันให้ควักเลยไปเทียบกับโอ้ไปเทียบกับ Modern Trade นะหลายๆแบรนด์เลยนะ ไม่มีหาในเน็ตไม่มีสุดท้ายนะครับรื้อใหม่ทั้งห้องโดยที่สมมุติว่าห้องนึงอ่ะมีประมาณสักสิบตารางเมตรใช่ไหมฮะสมมุติมันเสียประมาณแค่หนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองตารางเมตรอ่ะ โหต้องยอมนะห้องนะไม่งั้นอ่ะ renovate ไปก็ไม่สวยขายต่อก็ยากถ้าคุณแบบ ของเดิมสมมติว่าหนาห้ามิล ห้ามิลไม่มีขายแล้วปัจจุบันมีหกมิลมันเหลืองมันแบบนี้แล้วเวลาเดินอ่ะเท้าคุณก็เตะอ่ะเท้าคุณก็เปิดมันจบงานไม่ได้อ่ะคุณผู้ชมพอเข้าใจเนาะโอ้เล่าจากประสบการณ์ตรงเลยไม่ลือไม่รู้บ่นให้ฟังก็ไม่รู้นะต้องขอโทษขออภัยจริงๆทีนี้ ทั้งหมดเนี่ยสรุปให้ฟังง่ายๆเลยว่าปูชั้นล่าง ถ้าอยากปูจริง ศึกษาข้อมูลให้ดีกว่านี้ให้เยอะๆกว่าที่ผมได้แนะนำ ถ้าปูหน้าบ้านไม่แนะนำปูห้องน้ำเลิกคิดไปเลยอย่าไปปูนะครับปูหลังบ้านโดนน้ำละอองนิดหน่อยอย่าไปปูรื้อมาแล้วหลายหลังนะครับปูชั้นสองปูได้แต่ต้องรู้อะไรบ้างดูตามคลิปผมได้เลยนะครับหรือถ้าใคร มีความรู้เพิ่มเติมจะต้องรู้อะไรบ้างก็คอมเมนต์มาเนาะใครอยากต่อเติมบ้านแอดไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะฮะหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ